สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ABS รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทั้งสายซิ่งสายสปอร์ตและสายถนนในเมืองต้องให้ความสนใจ Kawasaki ได้พัฒนา Ninja สองร้อยห้าสิบ รุ่นนี้ให้เหนือกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องของดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและสมรรถนะซึ่งทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดกลางที่ครบเครื่องและใช้งานได้ในทุกโอกาส เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Ninja สองร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาในสีใหม่ที่สวยสะดุดตาอย่างสี Sky White ที่ดูหรูหราทันสมัย และมีความพรีเมียมในตัวเส้นสายของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของตระกูลนินจาไว้อย่างชัดเจนมีความโฉบเฉี่ยวดุดันและทันสมัยไปพร้อมกัน ไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ให้ความสว่างสูงและกินไฟน้อยกระจกบังลมหน้าได้รับการปรับองศาให้รับลมมาดีขึ้นช่วยลดแรงปะทะเวลาขับขี่ที่ความเร็วสูง ด้านแฟริงข้างดีไซน์ใหม่หมดช่วยในเรื่องของแอโรไดนามิกทำให้ลมไหลผ่านตัวรถได้อย่างราบรื่น ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีกระดับ และท่อไอเสียเป็นแบบสั้นให้เสียงดุดันตามสไตล์สปอร์ต ภายในหรือจะเรียกว่า cockpit ของรถก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิตอล ที เอฟ ที Full Color ขนาดใหญ่ใช้งานง่าย และสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปของ Kawasaki ได้ทำให้ผู้ขับสามารถดูข้อมูลต่างๆของรถแบบเรียลไทม์เช่นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิแรงดันแบตเตอรี่ หรือแม้กระทั่งการแจ้งเตือนเรื่องการบำรุงรักษา เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระมากขึ้น ทั้งคนขี่และผู้ซ้อนนั่งสบายแม้ขี่ทางไกลวัสดุที่ใช้เป็นหนังคุณภาพสูงเย็บเดินตะเข็บละเอียด พร้อมด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic และหลังแบบ monoshock ที่ปรับระดับได้ช่วยเพิ่มความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านสมรรถนะ Kawasaki Ninja สองร้อยห้าสิบ ABS สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สอง สูบขนาด สองร้อยสี่สิบเก้า ซีซี สี่ จังหวะ ดี โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยน้ำให้กำลังสูงสุดประมาณ สามสิบเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบ นาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งหมื่น รอบ นาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ slipper clutch ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล และลดแรงกระชากเวลา change เกียร์ลงอย่างรวดเร็ว ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง มาพร้อมกับระบบ ABS รุ่นใหม่ที่แม่นยำและตอบสนองเร็ว ช่วยให้การเบรกในสถานการณ์ฉุกเฉินปลอดภัยยิ่งขึ้น ไม่ลื่นไถลแม้บนถนนเปียก ระบบความปลอดภัยอื่น ๆ ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมีระบบ Assist and Slipper Clutch ระบบควบคุมการลื่นไถล Traction Control และระบบ Smart Ignition ที่ใช้รีโมทในการสตาร์ทรถสะดวกและทันสมัยยิ่งขึ้น ในเรื่องขององค์การขับขี่จริง Ninja สองร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกที่มั่นใจและสนุก ทั้งในเมืองและการขี่ทางไกลตอบสนองต่อการบิดคันเร่งได้อย่างฉับไว เสถียรเวลาเข้าโค้งและควบคุมได้ง่ายแม้ผู้ขับขี่มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้อย่างคล่องตัว สุดท้ายในเรื่องของราคา Kawasaki Ninja 250 ABS รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น บาทขึ้นอยู่กับแพ็กเกจและของแถมที่ทางดีลเลอร์แต่ละแห่งจัดโปรโมชั่น ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์เครื่องยนต์สมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่โดดเด่นเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่อยากเข้าสู่สายสปอร์ต หรือสายขี่ที่ต้องการอัปเกรดจากรถเล็กขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หากเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ครบเครื่องและมีสไตล์ในปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่า Kawasaki Ninja 250 ABS คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม